สวัสดีสวัสดีอ่าท่านผู้ชมตอนนี้อ่าเฮามาเฮ็ดหยังนี่
แล้ว
ฮะเฮาพากันมาเฮ็ดหยังนี่
ล้างรถที่ยังบ่ทัน
เฮาพากันมาเฮ็ดหยังนี่
ล้างรถที่ยังบ่ทัน
จักโมงจักโมงจักโมงเบิ่งโมงดูเบิ่งโมงดูขอเบิ่งโมงดู
สามโมง
ปันน่ะโอ้อยู่ได้จังไดวะสามโมงก็ได้
เออต้องมีต้องมีโกแซม
โอ้
เอาพวกคนไทยไปรถนะ
โอ้ยซื้อเลขว่ะซื้อเลขว่ะซื้อเลขว่ะโอ้นี่หกเก้าสองเก้าหกเก้าเลขเอียนเอียนเอียน
คันล่างเป็นเก้าพัน
เราเราบนนู้นแล้วไปกินเบียร์แล้วเนี่ย
มาเด้อมาเด้อท่านผู้ชมอ่าเอาไปรุ่นไปรุ่นพากันเห็นยังนี่เออมาเล่นบุญ
บ่ยังบ่มา
เรากินเหล้าได้ปะเจ้าบอกว่าคนทีมงานเจ้ามากับเจ้านี่เขาบอกว่าให้เจ้าไหนก็ได้ให้เจ้าเมา
ครับ
โอ้ยเมาแล้วร่างกายแน่นเมา
ว่าลูกเบียร์ของเพื่อนเด้อ
พาเด็ดลงไปถ่าย
เออไปส่ง
วัยรุ่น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 ทั้งนั้น
แข่งฝุ่นมากับเพื่อนแล้วนะ
ลงไปลุมไหม
เอาไปพร้อมกัน
ไปแล้วเออลองเมียนถึงแล้วมาสั้นถึงแล้ว
ว่ะ
ซาซ่าไอ้ขับขับรถน่ะเรื่องรถน่ะต้องใจซาซ่าใจเย็นๆบ่เร่งเร่งมันเอง
มันเองจม
แม่นเพราะว่าเขาก็เฉยเฮาสิ
เอาเพิ่มสายได้พอเนาะ
นี่แหละ
โจ้ถอยเลยเลยโจ้บ่ก่อนบ่พอได้บ่ก่อนนั่นล็อกตัวนั้นไว้
จับตัวนี้ขึ้นอยู่จับตัวนี้ขึ้น
ปล่อยมันเข่งก่อน
จับตัวที่โลกมันงอ
ว่ามันเข่งไงมันดึงดอก
โอ้วัยรุ่นหลายหลาย <coughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆสามแล้วสิฮอตสี่แล้วบ่จักนี่บ่สามโมงปลายสามโมงแล้ว
เอาค่อยไปค่อยไป
ค่อยเด้อค่อยลากเด้อบ่ต้องลากแหงเด้อ
ค่อยลากเด้อ
อีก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 
คอยในเด้ออย่าสุไปใก
แมนแมน พอพอนะพอพอนะลูกนะ
เดี๋ยวเรา เบิ่งเสือกก่อน
คนเฮาไปประคองกันหมดมา
ไป
โอ้พอว่าออก
เดี๋ยวพอพอพอ แรงงานไปเข้าไปเข้าหลังกระบะ
คอยคอยบินบินเดือนหน่อยบินเดือนหน่อย
เออ เออ เออ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ้
พอแล้วขึ้นแล้ว
พอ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 ยังอยู่ข้างหน้าเด้
บ่ถอดแล้วถอดแล้วบิดแล้ว
กูไม่เท่าเจ้างามเมื่อไหร่ละ
เออ
พอใครเขากัดยังไงดึงมาดูเขาดึงขึ้นไปดูแล้ว
โอ้ยมันเส้นน้อยโพด
เส้นน้อยโพดแล้วมันดีด
โอ้ยหลังจากแก่แล้วแล้วก็เออกะอำลาพาจากกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นขอไปอาบน้ำก่อน
โอ้ย
ขอบใจเด้อ
เออโดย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 
ขอบใจขอบใจ
โอเคเด้อคอยทำเด้อ อ่า